ปัญหาการก่ออาชญากรรมทางเพศเป็นเรื่องที่เกาหลีใต้ประสบมานานหลายปีแล้วนะครับ และท่ามกลางการเรียกร้องให้มีการจัดการอย่างจริงจัง ก็มีรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาก็คือการใช้เทคโนโลยี Deepfake สร้างสื่ออนาจารโดยปลอมแปลงใบหน้าของผู้เสียหาย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ติดตามเรื่องนี้กับคุณธรณินทร์เทพวงศ์ครับ
ผู้ประท้วงชาวเกาหลีใต้ร่วมกันส่งเสียงหน้าสถานีรถไฟกังนัมในกรุงโซล พร้อมถือสัญลักษณ์หน้ากากสีขาวและป้ายที่มีข้อความระบุว่ารัฐบาลก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่ออาชญากรรมทางเพศ Deepfake ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อกระตุ้นให้ทางการจัดการกับปัญหานี้โดยเร็ว ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังสำนักข่าวยอนหับรายงานว่าพบการตั้งกลุ่มสนทนาในแอปพลิเคชัน Telegram หลายกลุ่มซึ่งเป็นช่องทางในการส่งข้อมูลภาพและคลิปวิดีโออนาจาร กลุ่มแชทนี้ถูกแบ่งไปตามชื่อมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วเกาหลีใต้ บางกลุ่มมีสมาชิกกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน ข้อมูลที่ถูกส่งในแชทเป็นการนำภาพใบหน้าของผู้หญิงมาปลอมแปลงในลักษณะ Deepfake หรือการสร้างภาพให้ผู้เสียหายเป็นเสมือนคนในคลิป คาดว่าผู้เสียหายถูกปลอมแปลงมีทั้งผู้เยาว์นักเรียนนักศึกษาไปจนถึงครูอาจารย์ในวัยผู้ใหญ่ เรื่องดังกล่าวได้รับความสนใจมากขึ้นเมื่อมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยนำภาพของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเมืองอินชอนมาปลอมแปลงสร้างสื่อลามก ทำให้ทราบถึงวิธีการของผู้ก่ออาชญากรรมคือการนำรูปผู้เสียหายจากบัญชี Instagram ไปเข้าโปรแกรม ซึ่งมีการแชร์เส้นทางของโปรแกรมสร้างวิดีโอ Deepfake ในกลุ่มแชทด้วย ส่งผลให้เกิดความหวาดระแวงในโลกออนไลน์และลบรูปออกจาก Instagram เพราะกลัวจะถูกนำรูปถ่ายไปใช้สร้างสื่อปลอม สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้เปิดเผยว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกรกฎาคมปีนี้ มีการรายงานคดีล่วงละเมิดทางเพศโดยใช้เทคนิค Deepfake ทั่วประเทศถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คดี ผู้ถูกตั้งข้อกล่าวหาส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น สถานการณ์นี้ตอกย้ำด้วยรายงานของ Security Heroes เกี่ยวกับภัยคุกคามและผลกระทบของ Deepfake ในปี สองพันยี่สิบสาม พบว่าเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้สร้างสื่อลามกอนาจารมากที่สุด และมีอัตราเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน โดยผู้หญิงมักตกเป็นเหยื่อในลักษณะนี้ ซึ่งเกาหลีใต้เป็นประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายของสื่อลามกอนาจาร Deepfake มากที่สุด รองลงมาคือสหรัฐและญี่ปุ่น ขณะที่ผู้ถูกแอบอ้างมักเป็นนักร้อง ดารานักแสดง เนื่องจากเป็นบุคคลสาธารณะ สามารถนำภาพมาปลอมแปลงได้ง่าย ก่อนหน้านี้เคยมีการประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลบริษัทเทคโนโลยีออกมารับผิดชอบและเพิ่มความเข้มงวดในกรณีที่เรียกว่าโมกาหรือการตั้งกล้องแอบถ่ายในที่สาธารณะซึ่งเกิดขึ้นหลายพันครั้งต่อปี นอกจากนี้ยังตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมที่ดำเนินการล่าช้าหากผู้ต้องหาเป็นผู้ชายขณะที่กรณีแอบถ่ายนายแบบโดยผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิงกลับดำเนินการเร็วผิดปกติ และจากข้อมูลปัจจุบันสะท้อนว่าการก่ออาชญากรรมทางเพศในเกาหลีใต้ยังคงเกิดขึ้นแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบตามการพัฒนาของเทคโนโลยี เรื่องนี้กำลังส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลเกาหลีใต้ให้จัดการกับปัญหาโดยเร็ว
우리 누구나 이러한 디지털 성범죄의 피해자가 될 수 있습니다. 관계 당국에서는 철저한 실태 파악과 수사를 통해 이러한 디지털 성범죄를 뿌리 뽑아주기 바랍니다.
ขณะนี้ตำรวจเริ่มทำการสอบสวนเบื้องต้นเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Telegram แล้ว หากพบหลักฐานชัดเจน บริษัทจะถูกตั้งข้อหาสนับสนุนการก่ออาชญากรรม ล่าสุดมีการแจ้งความเพิ่มเติมอีก แปดสิบแปด คดี ด้านตัวแทนสาขาเอเชียตะวันออกของ Telegram ส่งอีเมลถึงคณะกรรมการมาตรฐานการสื่อสารแห่งเกาหลีหรือ เค ซี เอส ซี เพื่อยืนยันว่าได้ลบสื่อล่วงละเมิดทางเพศตามที่หน่วยงานร้องขอแล้ว ส่วน เค ซี เอส ซี ขอให้ Telegram จัดช่องทางพิเศษและสายด่วนเพื่อดำเนินการเรื่องนี้โดยเฉพาะ
Deepfake 영 상물이
รัฐบาลเกาหลีใต้ยืนยันจะผลักดันกฎหมายที่เข้มงวดขึ้น
에스엔에 스를 타고
เพื่อย้ำว่า Deepfake ที่แสวงหาประโยชน์ทางเพศเป็นการกระทำผิดกฎหมาย
소상공 인을 대한 보호 와 지원도
ในยุคที่มีการส่งข้อมูลข่าวสารรวดเร็ว กลับเป็นช่องทางในการเผยแพร่สื่อที่สร้างความเสียหาย การควบคุมที่จริงจังเป็นแนวทางที่เกาหลีใต้หวังว่าจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ ซึ่งกำลังท้าทายว่ารูปแบบการก่ออาชญากรรมที่มีมายาวนานจะลดลงได้หรือไม่ ธรณินทร์เทพวงศ์ ไทยPBS รายงาน